ก็แม่บ้านหลายๆท่านเจอปัญหานะครับสำหรับ แมลงตัวเล็กๆที่อยู่ตามบ้านหรือตามในครัวเรานะครับ ก็ จำพวกแมลงหวี่นะครับ ที่เขาตัวใหญ่ๆเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ ก็ ชอบมาตอมอาหารนะครับ ก็วันนี้ผมมีวิธีกำจัดง่ายๆ นะครับ ด้วยของใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็ขั้นแรกก็นำขวดน้ำมาครับ แล้วก็ทำการตัด นี่ครับก็ตัดครึ่งเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนี้ไม่ใช้เลยนะครับ ก็ มากำจัดกันง่ายๆนะครับ แล้วต่อไปนี้ก็มาดูส่วนผสมกันเลยครับ นี่ครับส่วนผสมก็คือน้ำส้มสายชูครับประมาณสามช้อนโต๊ะ เทลงไป น้ำตาล สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับเดี๋ยวแมลงเขาได้กลิ่นเขาจะมาตอมแล้วก็ตกลงไปในนี้ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยครับทำไมน้ำยาล้างจาน เป็นสีออกแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมทำใช้เองนะครับ โดยที่ ไม่ต้อง ใส่ส่วนผสมอะไรเลยครับ ก็มีแค่มะนาวกับมะกรูดครับ ประมาณนี้ครับ เทลงไปจากนั้นก็ ทำการกวนให้ น้ำตาลละลาย นี่ครับเมื่อเสร็จก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็เอาไปวางไว้ตามมุม ห้องครัวเราครับ ครับก็วางทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวแมลงตัวเล็กๆนะครับ บินผ่านมาเมื่อได้กลิ่นเขาก็จะ ลงไปก็ตกไปในน้ำนะครับทำให้ตายในที่สุดนะครับ